เงาอยู่นะครับทุกคนเนี่ยครับ เนี่ยโดนแดดแล้วแห้งแล้วแบบ เงาจนแสบตาครับ
สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมมีวิธีที่จะทำน้ำยาเคลือบเงารถแบบง่ายๆนะครับทุกคนด้วย สิ่งของวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีภายในบ้านนะครับ อย่างแรกก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นแบบซองซองละ5 บาทนะครับหรือจะใครจะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็อย่างที่สองก็คือครีมอาบน้ำเด็กครับแบบนี้นะครับ อย่างที่3ก็คือขวดน้ำอัดลมนะครับขวดละ12 บาทหรือ15 บาทนะครับแล้วก็หัวฟอกกี้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มผสมน้ำยาเคลือบเงากันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เท น้ำยาสระผมเด็กหรืออาบน้ำเด็กนะครับใส่ในขวดก่อน ประมาณนี้นะครับ อย่างที่สองที่จะผสมลงไปก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เอาละครับหลังจากเท น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ ครีมอาบน้ำเด็กหรือน้ำยาสระผมเด็กนะครับ ใส่ลงไปในขวดแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากันครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยครับว่าจะได้ผลดีแค่ไหน เอาละครับทุกคนก่อนที่เราจะ ลงเงานะครับ ลงเงาเคลือบเงาเราก็ต้องล้างทำความสะอาดรถก่อนนะครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับฟองน้ำนะครับ เอาไว้เช็ดเวลาเราฉีดพ่นฟอกกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับว่าทำแล้วเขาจะเงางามหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โหทุกคน เงาไหมครับ นี่เงาตาแตกเลยนะครับเนี่ย ดูครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ยุคนี้สมัยนี้อะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะครับ ยุคสมัยที่โรคระบาดนะครับ ดูครับ เงามากเลยครับทุกคน ดูดิครับ เหมือนเราซื้อน้ำยาแพงๆมาขัดเลยนะครับเนี่ย เงาไหมครับทุกคน เงาอยู่นะครับ นี่ เหมือนเราซื้อน้ำยาแพงๆมาขัดเลยครับ เดี๋ยวเราลองทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงแล้วเราลองเอาผ้ามาเช็ดออกนะครับ ว่าเขาจะยังเงาอยู่หรือเปล่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาผ้าเช็ดดูนะครับ ว่าเขาจะยังเงาอยู่ไหม ดูตรงนี้ครับ เงาอยู่นะครับทุกคน เนี่ยครับ เนี่ยโดนแดดแล้วแห้งแล้วแบบ เงาจนแสบตาครับ เงาไหมพลอย เหมือนใหม่ไหม ฮะ
เหมือนจ้ะ
เอาละครับทุกคนพี่กิตก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไปลองทำตามกันดูได้ครับผมว่าจะได้ผลไหมหรือว่าใครได้ผลยังไงก็เม้นบอกผมได้นะครับ ว่าใครแบบไม่ได้ผลหรือว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็แชร์ความรู้กันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวขออีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีแรงที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ